ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เพื่อนขับดันไม้ลงข้าง ขุมก่อน โอ้ย หุบค่ะหุบไม่ใช่ขุม ยุงเยอะค่ะ ซีโอเฮโอยตะกี้ยุง ยางตายยางล้มเยอะเลยไหลลงไปข้างล่าง จะเกือบหมดแล้วไหม เอายาง เพื่อนขับย้ายมุมอ๋อเราไม่ได้มองค่ะต้นใหญ่ ก็เดี๋ยวตรงนี้อีกนะคะ หุบค่ะหุบ ที่ตรงนี้เป็นที่ควรค่ะ อ่าเปิดเครื่องตัดหญ้าแล้วนะคะหนีก่อนค่ะ อ้ายตัดกล้องนี้ก่อน อันตราย เมื่อกี้มาไม่ทันพี่ขับแก ดันลงไปยังเหลืออีกเยอะค่ะข้างบนตรงนู้นยังต้องดันลงไปอีก เป็นแบบที่แทงที่ลาดเอียง ตรงนี้ไม้ตายเยอะ ยางแก่ค่ะ เป็นยางแก่นะแต่ว่าต้นยางยังเล็กอยู่เลยไม่รู้พันธุ์อะไรนะ เอายาง พี่ขับแกน่าจะดันไปให้เสร็จค่ะ ทีเดียว แคบค่ะเลี้ยวลำบาก เอียงลงไปเยอะ แคบค่ะ น่าจะเรียบร้อยละดันไปละเดี๋ยวเปิดเครื่องตัดหญ้าแล้วนะคะ ตากล้องต้องหนีกัน โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวยังมีเยอะยังมา